คนอันนี้เขาก็จะช่วยในเรื่องของริ้วรอยแล้วก็ whitening นะคะ ก็คือ Exfoliate Dewy Face Glow นะคะ ตัวนี้เขาจะทำให้
น้องคนนี้เด้อหนังยางแล้วถูกแกงนะทุกคน ส่วนของน้ำหอมของเราในวันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นบูการีนะคะ เป็นน้องสีม่วงคนนี้นะคะ ทุกคน
ดีวันนี้ดีโอเค เสร็จละ ค่ะดา
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแอนนี่อีกครั้งนะคะ และวันนี้เรามาหน้าเปลือยอีกแล้วค่ะทุกคน เราจะมาลงสกินแคร์ตอนเช้าแล้วก็แต่งหน้าตอนเช้าให้เพื่อนๆดูนะ ว่าวันหยุดเราจะแต่งหน้าไปในทิศทางไหน แล้วก็ถือโอกาสมาอัปเดตสกินแคร์ในตอนเช้าให้ดูเลยละกันนะคะ ว่าช่วงนี้ใช้อะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเปลี่ยนแปลงบ้างเป็นตาม <laughs> ก็จะมีเปลี่ยนแปลงบ้างนะ เพราะว่าของเก่าก็อาจจะหมดไปนะคะ อันนี้ก็ หน้าตาปรือๆนิดนึงนะทุกคน ก็เพิ่งตื่นอาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จนะ แล้วก็มาทำให้ทุกคนดู โอเคค่ะ ทุกคนไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วก็ขั้นตอนแรกของแอนนะคะ แอนก็จะเช็ดโทนเนอร์ก่อนนะคะ แล้วก็สำลีที่แอนใช้ช่วงนี้นะคะ เป็นของ Nu Formula นะคะ ทุกคนนี่ คือเดิมแอนจะใช้เป็นของแอเม่นะคะ แต่ว่าแอเม่ก็ได้ หมดไปจากเราแล้วนะคะ สำลีเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนไปตามแบบ แล้วแต่นะคะว่าช่วงไหนอยากใช้อะไรประมาณนั้น เพราะว่าไอ้ Nu Formula เนี่ยเขาชอบจัดโปรค่ะทุกคน บางทีก็2ชิ้น 199 บาทประมาณนั้นอ่ะ ส่วนโทนเนอร์ของเราในวันนี้นะคะ แอนก็จะใช้เป็นของ Huxley นะคะ ตัวนี้นะ ตัวเก่าก็ หมดไปแล้วนะคะ แล้วก็จะ ทำการเช็ด เขาให้ความชุ่มชื่น เขาให้ความชุ่มชื่นดีนะคะทุกคน ดูสิเนี่ย หน้ามันละเอียดนะคะ แอนชอบตรงนี้แหละ ถึงติดใจ หน้าผากค่ะ หน้าผากนี่ก็เริ่มกินพื้นที่ขึ้นไปจนจะถึงตรงกลางกระบาลแล้วนะคะ ใครมีแชมพูแบบว่า ลดผมร่วงแล้วก็ทำให้ผมขึ้นอ่ะ แนะนำหน่อยสิ ตอนนี้ทางเราจะเป็นแมนจูแล้วนะคะ <laughs> โอ้ย <coughs> ปากเลยค่ะ นี่ ก็จะ เขายังให้ความชุ่มชื่นดีนะทุกคน แอนชอบนี่เห็นไหม หน้ามันก็ยังแบบ หน้าไม่เอียดอะมีสิวนิดหน่อยนะ อันนี้ก็ตกสะเก็ดแล้วแหละ นี่ก็ ตกสะเก็ดละ โอเคค่ะ นี่เราก็เช็ดโทนเนอร์เสร็จแล้วทุกคน เนี่ย ขั้นตอนต่อไปเราจะมา ลงลิปก่อนเลยทุกคน เพราะว่า เดี๋ยวปากแห้งนะคะ ลิปมันของเราเป็นตัวเดิมค่ะ ลาเนจยังไม่หมดนะ แต่ก็ใกล้แล้วล่ะค่ะ แต่ก็ใกล้แล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะมาลงน้ำตบนะคะ ของ Origin ตัวนี้นะคะ กับมัสลูม เขย่า เขย่าก่อนดื่ม <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตบลงไปเลยค่ะ ตบลงไป จนถึงตาเลยนะทุกคน เวลาไอ้ลงน้ำตบไอ้ก็จะลงแบบอย่างเงี้ย ลงไปที่ตาด้วยนะ เขาก็ไม่ให้ความแบบว่าระคายเคืองหรือแสบตาแต่อย่างใดนะ ไม่มีแบบแอลกอฮอล์แบบปึ้งขึ้นมา นั่นแหละ ก็โอเคนะ สำหรับ eye cream ช่วงนี้ยังหาไม่ได้นะ ว่าจะใช้ตัวไหนดี ก็ยังดูของลังโคมอยู่ที่เป็นตลับสีม่วงอ่ะ นั่นแหละ มีใครมารีวิวให้ดูหน่อยสิ eye cream อ่ะ ตัวไหนใช้ดีบ้าง ขั้นตอนต่อไปเราจะมาลง อิปซ่านะคะ Metabolizer Superior นะคะ อันนี้เป็นสูตร 3 นะคะทุกคน อันนี้เขาก็จะช่วยในเรื่องของริ้วรอยแล้วก็ whitening นะคะ ชืบกดลงไป 2 ปั๊ม คอด้วยนะคะ ลงไปที่คอด้วยนะคะ มีใครตื่นเช้ามาทำ คลิปเป็นเพื่อนเราบ้างคะ วันนี้วันหยุด แต่วันนี้วันหยุดเราก็ต้องไปออกไปทำงานนะ วันนี้ วันหยุดของทุก วันหยุดของหลายๆคนนะ แต่ไม่ใช่วันหยุดของเรา เราก็ยังคงทำงานอยู่นะคะ วันเสาร์ นี่นะคะ อิซ่า ขั้นตอนต่อไปเราจะมาลงตัว ซัมบายมีทุกคน ตัวนี้นะคะ ก็ตัวนี้เขาก็จะช่วยในเรื่องหลุมสิวรอยแดงจากสิวนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกรักเหมือนกันนะคะ ก็ใกล้จะหมดแล้วแหละ 2 ปั๊มนะคะ ลงไปที่หน้า ให้ความชุ่มชื่นดีนะคะ ลงไปที่คอ นี่นะคะทุกคน หน้าก็จะฉ่ำเงาฉ่ำวาว นี่ ตบนิดนึงค่ะ อย่าตบแรงนะ ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ เดี๋ยวกลัวเจ็บ นี่ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ จะมาลงตัวสโนว์ตัวนี้นะคะ ซึ่งเนื้อครีมเขาอาจจะเหลวกว่าตัวอื่นๆนะคะ ทุกคน นั่นก็เลยเอามาลงสกินแคร์เป็นตัวสุดท้ายนะคะ เขาก็เป็นเนื้อเซรั่มนั่นแหละ แต่ว่าด้วยความที่เนื้อก่อนหน้านี้มันเหลวกว่าไง ก็เลยลงตัวเนี้ยเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ น้องก็ใกล้จะหมดเช่นกันทุกคน ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของ whitening นะคะ สโนว์ ดิออร์ ตัวนี้ เขาใช้ได้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะคะ นั่นแหละ นี่ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ตอนเช้าก็มีแค่นี้แหละค่ะ สกินแคร์ในตอนเช้าเนาะ แล้วก็เหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือกันแดดนะคะ กันแดดของเราจะใช้เป็นดร.จาร์ดคนนี้นะคะ เนื่องด้วยอะไรอ่ะ ไอตัว ลาโรชโพเซ่อะ เราหมดไปละทุกคน ก็เลยกลับมาใช้น้องคนนี้นะคะ ก็ลงไปเลยทุกคน จืด หน้าแล้วก็คอนะคะ เนื้อเขาเกลี่ยง่ายนะทุกคน นั่นแหละ ก็ถูๆไปโลด ง่ายๆ สไตล์เรานะคะ ลงยังไงก็ เหมือนกัน จะ แต้ม 4.5 จุดก็ ต้องมานั่งเกลี่ย เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นก็ เอาสบายเรานะคะทุกคน อะไรสบายใจก็ทำไปนะ นั่นแหละ เห็นไหม หน้าฉ่ำวาวมาก นี่ อันนี้คือเซตของจริง สกินแคร์ ทั้งหมดแล้วก็ ครีมกันแดดนะคะ อันนี้ก็น่าจะออกมาได้ประมาณนี้นะคะทุกคน ขั้นตอนต่อไปของเราจะมาลงตัว X Pure X Pure ตัวนี้นะคะ เขาคือ X Pure Dewy Face Glow นะคะ ตัวนี้เขาจะทำให้หน้าเราฉ่ำ glow นะคะ เดี๋ยวจะลองใช้ให้ดูนะ ว่าจะฉ่ำ glow แค่ไหน นี่ เราบีบผลิตภัณฑ์ออกมา แต่พองามนะคะ เราจะใช้ทั้งหน้าเลยนะ เราจะไม่ใช้แค่แบบ เฉพาะจุดนะ โอ้ย เหลืออีกแล้วอ่ะ เสียดาย มาเทสกัน วันนี้เราอยากหน้าฉ่ำโกฉ่ำวาวเป็นชาวเกาหลีตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ เราจะมาลองใช้ X ปัวในการ ลงก่อนแต่งหน้านะ ว่าเขาจะ dewy แค่ไหน ว่าเขาจะ glow แค่ไหนทุกคน นั่นแหละ นี่นะคะเห็นไหม อุ้ยแล้วที่เหลือไปไหนอะ ที่เหลือก็ทิ้งสิคะเห็นไหม เนี่ยชอบตลอดเลยชอบแบบว่า หยิบผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเยอะตลอดเลยปากก็บอกหยิบน้อยๆหยิบน้อยๆนะแต่ดูสิ เยอะเยอะเยอะทุกสิ่งนั่นแหละ นี่นะคะ ก็คือ ผลงานของ X ปัวตัวนี้นะ นี่ X ปัวตัวนี้เด้อดูสิหน้าโกลขนาดไหน ก็สัมผัสเอากันนะคะ นี่ใครอยากลอง น้องคนจิ๋วนะคะก็สอบถามได้นะคะเพราะว่าแอนไปได้มาจากร้านประจำของแอนนะแต่ว่าถ้าเป็นน้องคนโตอ่ะเขาจะมีขายที่ EVEANDBOY นะ ลองไปหาดูนะทุกคนโอเคค่ะขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาลง ครีมบัสนะคะ 3CE เหมือนเดิมนะ เนี่ยยังไม่ได้เจ้าใหม่ใช้สักที ก็เลยยังใช้เจ้านี้อยู่นะคะ ก็ใช้ดีอยู่นะทุกคน เนี่ยพอดูใกล้ๆหน้าแบบ หน้าโกลมากอ่ะ อันนี้เขาก็เกลี่ยง่ายนะ ใช้ได้ทั้งแก้มตาแล้วก็ปากนะคะ แต่แอนก็เคยทำวิดีโอแบบตอนนั้นวิดีโออะไรนะน่าจะเป็นวิดีโอแต่งหน้าไปแต่งหน้าวาเลนไทน์นะที่เอาน้องคนนี้ใช้แบบ ทั้งตาทั้งแก้มแล้วก็ทั้งปากเลยนะ สีเขาจะออกแบบไปโทนส้มๆหน่อยนะคะ นั่นแหละแล้วก็ต่อไปเราจะมาลงแป้ง แป้งของเราเป็นคนเดิมนะคะเป็น คนสีจันทร์ Translucent นะคะ ตัวนี้ นี่ แล้วก็อันนี้ตัวใหม่เพราะอันเก่าก็หมดแล้วนะคะรัส ลงไปเลยค่ะ เบามาก ซักพับแล้วนะ <laughs> ทางเราก็ได้ทำการซักพับแล้วนะจ๊ะ กลัวสิวขึ้นกลัวหน้าแหก นี่แป้งเบาบางมาก ใช้ดีมาก ไม่ได้ช่วยเขาขายของนะ แต่มันใช้ดีจริงๆอะ ไม่รู้จะบอกยังไง ดูใกล้ๆจากตรงนี้นะคะ หน้าของทางเราเขาก็จะเหมือนมีแบบว่า เนี่ยเห็นไหม มีความ dewy อยู่นะ ขนาดลงแป้งแล้วนะ ยัง dewy อยู่นะ เห็นไหม ยังมีความแบบเป็นเงาๆของหน้าอยู่นะคะ เอ้ยชอบอ่ะ เห็นไหม หน้าเงา วันนี้จะเป็นสาวเกาหลีสักประมาณ 24 ชั่วโมงนะคะ ทุกคน นั่นแหละ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาลงคิ้วกันนะคะ คิ้วของเราก็ตัวเดิมนะคะ ทุกคน อีตูดี้นะคะ อีตูตู อีตูตูด คิ้วมาแล้วนะคะนี่ และขั้นตอนต่อไปเราจะมาลงอายแชโดว์ที่ตากันนะคะ เราจะใช้ palette ของ Tarte นะคะ ทุกคน ซึ่ง Tarte คนนี้เขาจะมี 3 ชั้นนะคะนี่ ชั้นที่ 1 เป็นสีออก ส้มๆหน่อยนะคะ นี่เห็นไหม เนี่ยมีวิ้งวิ้งมี glitter ด้วย แล้วก็ชั้นที่2เขาก็จะเป็นสีออก ส้มๆนิดนึง แต่ว่าอันนี้เป็นเนื้อด้านนะคะ แล้วก็ชั้นที่3นี่ ชั้นที่3เขาก็จะเป็นสีชมพูนะคะ นี่เห็นไหม สีชมพูข้างล่างจะเป็นเนื้อด้านๆนะคะ ทุกคน เนี่ยเราจะมาใช้ palette ของ Tarte คนนี้นะคะ แต่งตาแล้วก็ลงที่หน้าด้วยนะคะ ทุกคน เริ่มจากน้องคนนี้นะคะ แอนจะเอามาลงที่ตานะ ทุกคน ดูสิ จะ dewy แค่ไหน ลงไปทั้งทั่วเปลือกตาเลยนะคะ ทุกคน นี่สีเขาจะออกแบบ พีชนิดนึง แล้วก็มี glitter ด้วยนะคะ ลงไปทั่วเปลือกตาเลย ไหนดูซิดูใกล้ๆสิ ได้อยู่เด้อนี่เห็นไหม แต่ว่าถ้ามองแบบในกล้องอ่ะมันก็จะดูเลือนลางจางๆหน่อยนะคะแต่ถ้ามองแบบ ข้างนอกอ่ะ สีชัดมากสีนัวเวอร์ เครื่องสำอางของแบรนด์ทรัสอ่ะแบรนด์ทรัส เครื่องสำอางของแบรนด์ทรัสอ่ะเขาก็จะอยู่ในซีโฟล่านะ หากถ้าใครอยากไปตามก็ตามไปตามที่ซีโฟล่านะทุกคนถ้าใกล้แอนก็เซ็นทรัลเวสเกตนะคะ เห็นไหม เนี่ยเป็นสีแบบ นัวนัววาววาว โอ้ยทำไมชอบจัง ไม่เอะอะมากนะคะเห็นไหมเราไม่ใช่ผู้หญิงเอะอะ นี่ สวยๆทุกคนสีเนี้ยสวยนะคะแต่พอเรามองอย่างเงี้ยมองข้างนอกอะมองตรงกระจกของเราอย่างเงี้ย สีเขาชัดนะ นั่นแหละ เราเป็นวัยใสนะคะเป็นวัยสวยๆใสๆแต่งหน้าแบบ everyday look เราก็ไม่ต้องเอะอะมากนะคะซึ่ง เราไม่ได้แต่งหน้าแบบโทนคัดเบ้าอะไรขนาดนั้นนะ มันอาจจะหมดช่วงคัดเบ้าของเราแล้วแหละเมื่อก่อนก็เคยคัดนะทุกคนต่อไปแก้มนะคะเราจะมาผสมสีกันไหมลองดูเราจะเอาน้องคนที่2กับน้องคนที่3มาผสมสีกันนะคะทุกคน เราก็จะทำการแบบชึบอย่างนี้นะ แล้วก็ชึบอย่างนี้ นี่แล้วก็ปาดลงไปโลดค่อยๆแทบๆนี่ ปัดแก้มของเรามันจะเป็นเนื้อแบบ เป็นเนื้อด้านนะคะไม่มี shimmer นะ นี่ค่ะ ไหนดูใกล้ๆสี ดูใกล้ๆสีชัดเวอร์นะ เนี่ย ได้อยู่นะคะนี่เห็นไหม มา ข้างต่อไปแล้วก็ค่อยๆ tap นะนี่ ผสมกันนี่ เนี่ย นี่ก็ชอบลองแบบ นะ ลองไปเรื่อยอ่ะ นั่นแหละผสมกันไปผสมกันมามันก็จะนัวๆไง ความนัวนี่ขอให้บอกนะคะถนัดนัว <laughs> ถนัดนัวเหรอจ๊ะ หน้าผากนะคะ หน้าผากแมนจู แล้วเดี๋ยวคอเนี่ยเดี๋ยวแอนจะไปลงแป้งฝุ่นนะ ไม่ปล่อยให้เป็นอย่างนี้นะคะ <laughs> ไม่ปล่อยให้น้องเป็นอย่างนี้นะคะ อุ๊ย พอมองอย่างนี้แล้วแบบ สีแก้มสวยวันเนี้ยสีแก้มน่ารักเวอร์ นะ เสร็จแล้ว นี่ทุกคนอายไลเนอร์นะคะ น้องคนนี้นะคะ น้องคนนี้น้องคนดี น้องคนเดิม ซึ่งน้องคนนี้เข้ามาจากตลาดนกฮูก ใช้ดีเด้อ <coughs> มา นี่นะคะ 3CE คนนี้เขาจะเป็นเนื้อ matte นะคะทุกคน ก็ลงไปโลด ครั้งที่หนึ่ง เม้มปากไป นี่นะคะ นี่ก็คือข้อดีของการลงลิปมันนะคะ ก่อนอื่นใดก็คือเราต้องลงลิปมันก่อนทุกคน เพื่อที่ว่าบางทีอ่ะเราลงลิปสติกอ่ะลิปของเรามันเป็นเนื้อ matte นะคะ บางคนปากแห้งอ่ะ เนื้อ matte อ่ะ ไม่รอดนะคะ นี่ คนนี้รอดนะคะ ก็คือเป็นเนื้อ matte ที่แบบว่าเราลงลิปมันแล้วนะคะ แล้วปากเราชุ่มชื่นเนาะ เราพอเราลงลิปมันแบบ matte ลงไปอ่ะ มันก็ยังทำให้หน้าให้ปากเราอ่ะ ไม่แคลกนะคะ ทุกคนนี่ ให้ดูใกล้ ปากก็ยังชุ่มชื่นอยู่นะคะ แล้วก็สีของเขานี่ค่อนข้างจะตรงปกนะคะ ก็สีปากกับสีตาวันนี้ match กันนะคะสีหน้าก็ส่วนสีแก้มก็สีชมพูกับสีพีชผสมกันก็จะออกมาได้โทนนี้นะคะ ทุกคน ส่วน มาสคาร่านั้นทางเราไม่ปัดนะคะ ทางเราไม่ปัดมาสคาร่านะคะ โอเค หนังยางมัดผมของเราในวันนี้ก็จะเป็นน้อง <laughs> คนนี้เด้อ หนังยางรัดถุงแกงนะทุกคน เนี่ยเขาไม่กินผมเลยนะ นั่นแหละ ทุกคนเดี๋ยวไปทำผมก่อนนะคะ สักครู่นะจ๊ะ นี่ก็คือผลงานของ X ปัวนะคะ ทุกคน วันนี้เราจะเป็นชาวเกาหลีหน้าฉ่ำวาวตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ทำการทาแป้งที่คอมาละ ซึ่งก็คือแป้งฝุ่นธรรมดานั่นแหละ แต่ว่า เป็นแป้งฝุ่นที่แบบ ไม่ใช่แคร์ไม่ใช่รักอ่ะ เดี๋ยวไปรีวิวให้ดู ต้องรีวิวแป้งฝุ่นอีกแล้ว ในส่วนของโลชั่นทาผิวตอนเช้านะคะ อาจจะใช้เกอร์เจนของสีส้มนะ เป็นตัววิตามินซีนะคะ ก็ ทาลงไปโรด นั่นแหละ นี่ และในส่วนของน้ำหอมของเราในวันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นบูการีนะคะ เป็นน้องสีม่วงคนนี้นะคะ ทุกคน แต่น้องอ่ะเป็นตัวจิ๋วนะ ลองซื้อตัวจิ๋วมาใช้ก่อนนะคะ แอนก็จะใช้บริเวณหลังหูนะคะ แล้วก็ บริเวณหลังหูแล้วก็บริเวณผมนะเนี่ย เสยขึ้นไปเลยค่ะ ชอบเวลาที่แบบลมโชยมาอย่างเงี้ยผมอะหอม แล้วก็ บน ในเสื้อ ระหว่างเนี่ย ข้อพับนะคะ ก็แอนก็แต้มๆไปเรื่อยอะทุกคน นั่นแหละ หอมนะคะทุกคน หอมเวอร์ หอมละมุนมาก ตรงชีพจรตรงหัวใจ <laughs> นั่นแหละ ทุกส่วนของร่างกายที่อยากจะ อันนี้ลงไปทุกคน ทาเข้าไป นั่นแหละ เสื้อผ้า แต่ถ้าเป็น ไม่มีหัวสเปรย์อย่างเงี้ย ถ้าลงเสื้อผ้ามันก็จะยากหน่อยนะ เดี๋ยวมันจะบรุ นั่นแหละ ใดๆก็คือ เทลงฝ่ามือเลยอะ แล้วก็ อยากทาอะไรก็ทาลงไป นี่ ผมหอมเป็นยองใย <laughs> เคยได้ยินคำว่าผมหอมเป็นยองใยไหม <laughs> ก็ได้ยินจากที่นี่แหละค่ะ ไปเรื่อยนะทุกคน นั่นแหละ ใดๆก็คือหน้าม้า ใดๆก็คือหน้าม้าดีนะวันนี้ สีปากดีวันนี้ดีโอเค เสร็จละ ทาดา ค่ะ หากถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปแต่งตามกันนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไปทำงานก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ